สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดี
สวัสดีพี่น้องมาจากโปแลนด์วันนี้ได้อะไรมาหลายคันอยู่พี่น้องก็เลยแวะมา อันถ่ายเป็นวิดีโอไว้ดูจักนิดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าของอยู่โปแลนด์นี่จะราคาดีงามกว่าเยอรมันเนาะราคาถูกกว่าแล้วก็ เลยได้มาหลายอย่างมีอะไรเดิมพี่น้อง เอาซื้อของใช้เนาะซื้อของกินของใช้นี่ ได้รองเท้าบูทมาพี่น้องสวยๆเลย อุ่นดีเนาะพี่น้องเนี่ย ตั้ง40 45 ยูโรเนาะแพงอยู่แต่ว่าอุ่น นี่ สิมันนุ่มเนาะ สิเชื้อโนด
Warm für Fell, ja.
เนี่ย มันแพงเพราะว่ามันนุ่มเนาะขนนุ่มมากเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ได้เสื้อผ้ามานิดหน่อย นี่สวยไหมสวยไหม เดี๋ยว ที่วางชัดๆกล่องมัน คือเป็นเอียงๆนะแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเลยนี่ ใส่ดูก่อน <laughs> สวยไหม ขนนิ่มๆเลยนะพี่น้องนะดูสิ เนี่ยเนาะ สวยเลยนี่ก็ได้มา ราคาก็ดีงามเนาะพี่น้องเนาะเท่าไหร่35เนาะ เสื้อตัวนี้อุ่นๆเลย เพราะที่ชอบใส่เสื้อผ้าแนวนี้เนาะโอ้อันนี้ เครื่องในพี่น้องชุดชั้นในเนาะ <laughs> ไม่ได้ให้ดูดอก อันนี้ก็คือเสื้อผ้าเนาะเล็กๆน้อยๆของใช้ แล้วก็เสื้อ สวยๆพี่น้องก็จะไว้ใส่นะไว้หนักเถนเนาะนี่อุ่นๆเลยเนาะ สีแดงสดเนาะเป็นคอแบบที่กะทิใส่เนาะ แล้วก็ได้ของขวัญจากแม่ด้วยนี่ของขวัญคริสต์มาส นี่ แม่สามีซื้อให้เนาะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย30 ยูโรพี่น้อง25กับ1,000เนาะประมาณ2,000 บาท 2,000 กว่าโอ้ มันเฉวียโอบอ่ะ เดี๋ยวสามีเปิดให้ดู อันนี้ก็แม่ซื้อฝากเนาะซื้อให้ กรอบรูป ขนมของกินเนาะพี่น้องเนาะ ถั่วนี่ อันนี้ก็ซื้อ อร่อยอร่อยเลย อันนี้ก็ผักชีเนาะพี่น้องเนาะผักชีสดๆกระเทียม สะออนกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะกระเทียมกับหัวละ1 ยูโรเนาะนี่หัวใหญ่ๆกันเลยจ้าดูสิงามเนาะกระเทียมโปแลนด์หัวใหญ่ หัวละ1 ยูโร ฉุนดีหอมดี นี่ช็อตเด็ดของงาน เสบียงเนาะตุนไว้สัก3 เดือนเนาะพี่น้องเสบียงของเรา
Hier.
อืม เชิญ เดี๋ยวเอาให้ดูทีละอย่าง ว้าว schön
Noch die Batterie, warte mal.
Muss mag Batterie วะ
Oder ist drin? Mach mal an.
Oder hier keine.
Hier mal ein Kabel da.
Hm.
USB.
Ich hol
Hier, warte mal.
nein, von
Hier, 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 guck doch mal. Hier.
แห้งเปิดดูก่อนโอ้เชิญสิพี่น้องเห็นชัดแล้วเนาะ Schneemann
Wo geht meine Melodie? Geht da auch, oder?
Geht auch wenn dunkel.
Nee, für Melodie, für Song, oder?
Ja. Oh, Musik. Before hat Music, oder? นี่
Hm.
<laughs> นะพี่น้อง ดีงามเนาะ เอาไว้โต๊ะอัน ชื่น นี่เรามาดูเนื้อกันเลยว่าเราได้อะไรมา นี่
Ausmachen, oder?
เป็ดจะเป็ดพี่น้อง เป็ดตัวอย่างใหญ่10 ยูโรเอง นี่เนาะ นี่ เป็ด เป็ดจะเป็ด เราจะได้นี่รสชาติฟิชได้ทั้งปลาได้ทั้งได้หลายอย่างพี่น้องเดี๋ยวจะแกะให้ดูเนาะเราก็ได้กินโอ้ย2 กิโลมาแบบยั่วยั่วเยอะเยอะๆเลยอ่ะพี่น้องเอ้ยคักหลาย คักอยู่คักหลาย เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดเนาะแล้วก็เราก็จะใส่ช่องปิดเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะนี่ เราก็จะได้กินนานๆเนาะเป็นเสบียงกึนกึนเป็ดเด้อพี่ น้องว้า
Boah, das ist so viel, ey. Scheiße. Du sagst 2 Kilo, wa? Alter.
เยอะสามีตกใจ
Scheiße.
มันใหญ่มากพี่น้องมันใหญ่จริงๆนะ2 กิโลว้า เห็นไหมมันเยอะมากเลยพี่น้องดูสินี่ กึนเนาะกึนเป็ด กึนไก่คงไม่ใหญ่ขนาดนี้นะพี่น้องดูสินี่โอ้2 กิโล6 กิโลเองพี่น้อง กิโลละ3 ออยเองเนาะถูกมากเลย ได้เยอะมาก มากันเป็นถาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮียโกรส เราจะ ทำกินในช่วงไว้หน้าถึงเนาะพี่น้องเนาะ หลายเลย มาเลยจ้ะ มีแต่ตอนใหญ่ๆเลยเด้อพี่น้อง อันนี้กระดูกหมูเนาะนี่ สิกระดูกหมู ใหญ่มาก เดี๋ยวจะเรียงให้ดู เหมามาหมดเลยเนาะ เหมามา เพราะว่าเรา ทำเป็นตุนเสบียงไว้เนาะพี่น้องเนาะนี่ โคโรนาก็ <laughs> โคโรนาเองก็ จะได้ไม่อดเนาะพี่น้องเนาะ 5 ชิ้นพี่น้อง 5 ชิ้น 18 ยูโร สิราคาดีงามมากเลยนะ นี่ ใหญ่ๆเลยพี่น้องดูสินี่ <laughs> กระดูกหมูเนี่ยถูกนะ 18 เอง ได้ตรงหลายอันนี้ปลาเนี่ย ปลาเขาอบมาแล้วเนาะตัวใหญ่ๆกันเลยพี่น้อง ปลาแล้วก็ ไข่ปลาอันนี้ตัวปลาเนาะ ปลาก็ได้มา ตุนเสบียงเอาไว้หนาหนาวเลยเนาะ ดูสินี่ ยาวๆกันเลยเนาะพี่น้อง
Lecker, ja.
ไขมันเนี่ยซื้อมา2 ตอนเนาะพี่น้องเนาะนี่ ซื้อมา2 ชิ้น สวยๆเลยจ้ะ สวยๆเลย นี่ก็คือ ผักเชียเลย ผักเชียเลย นี่เนาะก็คือ เดี๋ยวยกให้ดูอันนี้กระเทียม กระเทียมก็ได้มา กระเทียมก็มีแต่หัวใหญ่ๆหัวงามๆเลยเด้อพี่น้องดูสินี่ โอ้ยคุ้มมากเลยเนาะไปรอบนี่ ได้หลายอย่างเลย ของอยู่ของกินเองนี่เลย ผักชีงามๆเลยจ้ะ เนาะ ของเยอะแยะเลย เดี๋ยวเด้อ เสื้อผ้าหน้าผมต้องดูแต่ของกินไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ซีวีเฟียเลย
Immer.
โอ้ยดูสิพี่น้องตุนไว้แบบ
Kati Fresse.
นานๆเลย หลายๆเลยเนาะกินเก่งเนาะ เนื้อแบบว่าสดมากเนาะพี่น้องเนาะดูสินี่ สดจริงๆนี่ โปแลนด์เนาะดูว่าตอนใหญ่ๆกันเลยทีเดียวนี่ โอ้ยเดี๋ยวกะทิจะล้างทำความสะอาดแล้วก็คลุก ล้างด้วยเกลือด้วย น้ำดีๆเนาะไม่ให้คาวๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ สวยงาม อันนี้ก็สวยงามเนาะนี่ไวนักเช่น นี่กระเทียมหัวใหญ่ๆ ทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะมีความสุขกันหลายๆเด้อในช่วง วันหยุดกะทิก็กลับมาละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ